ลูกคนงานไร่สับปะรด ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ก่อนใช้ฝีเท้าสร้างตัวจนได้เข้าสู่รั้วจุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี ตลอดจนเข้าสู่เส้นทางลูกหนังอาชีพ กับชลบุรีสันนิบาต และอยู่โยงมาถึงศรีราชา เอฟซี พาทีมเลื่อนชั้นสู่ Thaileague ได้ถึง สอง ครั้ง กระทั่งโชคชะตา พาเขาพเนจรไปทั่วทุกทิศ ทั้งสุพรรณบุรี เอฟซี อาร์มี่ ยูไนเต็ด อุบล ยูเอ็มที ยูไนเต็ด ไทยฮอนด้า ตราด เอฟซี รวมถึงลงไปเล่น Thaileague สาม กับอุทัยธานี เอฟซี และพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ มาปีก่อน ตัดสินใจกลับสู่ชลบุรีอีกครั้งกับพัทยาดอลฟินยูไนเต็ด เป็นกำลังสำคัญพาทีมจบแชมป์โซนบูรพา และขยับสู่ Thaileague สอง ได้สำเร็จในเวลาต่อมา ปัจจุบัน เขาคือแข้งซีเนียร์คนสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับทัพโลมาอหังการ์ตัวนี้ กับความฝันที่จะพาทีมลูกหนังจากพัทยากลับสู่จุดที่เคยยืน หน่อย สุพจน์ วงษ์หอย แบ็คนักสู้แห่งพัทยายูไนเต็ด